สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสวิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณแม่น่ารักเลย
คุณสวิทย์ครับเดี๋ยวแนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนนี่คุณสุวิทย์
สุวิทย์สกิตติง
คุณสุวิทย์นามสกุลสกิตติ่งนะฮะเป็นผู้จัดการสาขาของธนาคารแห่งนี้กาโม่แบงค์
ครับ กาโม่แบงค์ของเรายินดีต้อนรับทุกๆคนครับ
ครับ โอ้ยอันนี้คุณสุวิทย์ครับวันนี้ดีนะพาคุณแม่มาเที่ยวแบงค์ด้วยนะฮะ
ครับ ยายไม่มีที่ไปตายแล้วมาเข้าสิง
อ๋อยายมาเข้าสิงยายมาเข้าสิงร่างตายแล้ว
ยายเข้าสิง ยายเข้าสิงไม่งั้นสภาพไม่เป็นอย่างนี้หรอก
นี่พนักงานใหม่เหรอฮะ
พนักงานใหม่ครับ
ผมอยากจะบอกว่าอยากจะแนะนำกาโม่แบงค์นี่อยากให้มาครูเด่นเธอมาใช้บริการที่นี่ร่าเริงมากครับเหมือนเข้าไป
เพิ่งเข้าเลย
MK เลยมีเพลงด้วยฮะ
ยังไง หรอ
อยากให้ดู
MK นี่เขาลอกมาจากเราจริงๆแล้วเราเล่นก่อน
โอ้ โอ้กาโม่แบงค์
มีกะพนักงานมาเต้นมาอะไรให้แขกดูแจกจะได้มาฝากมาถอนได้สบายขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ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  เดี๋ยวนี่อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
จะเข้าเนื้อเพลงต่อไป
อ๋อเหรอฮะ
ต้องเตรียมตัว
อ๋อ
อ๋อเตรียมตัวอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้
อ๋อแรกขอบคุณครับขอบคุณอ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพวกเรากาโม่แบงค์หากท่านมาแล้วก็ขอบคุณดอกที่นี่ก็แพงเอ้าแพงจริงๆนะคุณแอร์เราไม่ค่อยเย็นไม่จำเป็นไม่ต้องมาหรอกคุณ
ไปเลยไปเลยไป ไม่ต้องมาไม่จำเป็น
อะไรครับ
คุณสุวิทย์
ไม่จำเป็นไม่ต้องมา
เดี๋ยวคุณสุวิทย์
อะไรครับ
ผมจะบอกให้นะ
อะไรครับ
วันก่อนเนี่ยเพื่อนผมมาผมขอร้องเรียนพนักงานหน่อยมันชื่อบุษบาใช่ไหมคนนี้
เพื่อนคุณมากาโม่แบงค์เนี่ยนะ
เจ้าที่มาเข้าแบงค์20 ไร่ บุษบาถีบตกจากบันได ลง
ทำไมไม่ให้เข้าสาวที่มาเข้ากับธนาคารเราอ่ะต้อง20 ไร่อ่ะ
ผู้จัดการฟังนะคะ ที่เรามีเขามีอยู่20 ไร่ใช่ไหมคะเรามีอยู่30
ใช่
ตารางวาเอาที่ไป20 ไร่แล้วพนักงานจะอยู่ยังไงล่ะครับ
ถึงไม่มีลูกค้ามาเลยไหมเนี่ยผมมายืนมีลูกค้าไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ คุณรู้ได้ไงว่าธนาคารผมไม่มีลูกค้าคุณรู้ได้ไงเข้ามาทุกวันลูกค้า
โอ้โห โอ้
แค่ไอแค่นั้นเขาก็มาแล้ว
จริง
มาแล้ว
ไหน
ครับ ลูกค้ามาแล้ว
เฮ้ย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 
อะ
ดูเฮ้ย
อะไรแล้วลูกค้า
คุณวิ คุณดูดีๆนะลักษณะลูกค้ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นี่แหละลักษณะที่ดีของลูกค้าต้องเป็นอย่างนี้ มีหนวดอ่อนๆ
ไหว้พระลูกไหว้พระ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้จะมาฝากแบงค์หรือเปล่านะคะหรือมาทำอะไรคะที่เราบริการทุกอย่างเลยนะคะ
ฝากจ้ะฝาก
พนักงานมีกี่คนที่เนี่ย
โอ้ย
กี่คนสองคนใช่ไหม
ครับ
สองคนเหรอ
ผมเป็นผู้จัดการบุตรบาเป็นพนักงานครับ
ไปทานข้าวค่ะไปทานข้าวมีประมาณเยอะแต่ว่าวันนี้มี
ลากะลาใช่ไหม
ลาค่ะ
เงินมีเท่าไหร่ในธนาคารเนี่ย
โอ้ยเป็นร้อยล้านเนี่ยครับ
ร้อยล้านเนี่ย
ฝากเยอะแยะมากมาย
ตำรวจมาบ่อยไหมแถวเนี้ยตรวจบ่อยไหม
ก็มาช่วงมายืนดูมาช่วงเย็นธนาคารปิดแล้วจึงถึงมาครับ
6 ชั่วโมงมาที
บางทีแบบทั้งวันก็ยังไม่มาเลยครับ
บางวันก็ไม่มา
ครับ
<laughs> สบายปล้น ไป ลวงมนุษย์
ช่วยด้วยบัวขา บัวขาช่วยด้วย
ใจเย็นๆเงินอยู่ไหน เงินอยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหน ถามว่าตู้ ไหนตู้เซฟอยากตายใช่ไหม
พี่ครับ
อยากตายใช่ไหม
มันเอากล้วยหอมจี้ถูกครับ พี่ไม่ตกใจอะไรบ้างเลยนะครับ
อยู่ไหน
เดี๋ยว
พี่ครับ
ไปบอกเขาไป
กล้วยหอมยิงใครไม่ตายนะครับพี่
ไอ้นี่จ่อไม่ได้ครับเดี๋ยวเซ็นเซอร์
พี่ครับ
พี่เป็นโจรรอบคอบมากเลย
กล้วยแทงหูครับพี่
ฮะ
กล้วยแทงหู
เห็นอยู่ อะไรครับ
จะบอกไม่บอกตู้เซฟอยู่ไหน
ใจเย็นครับ
ถ้าไม่บอกใครเป็นผู้จัดการที่เนี่ยใคร
ผมครับ
เป็นผู้จัดการเหรอ
ครับ
ทำไมบอกนะตู้เซฟอยู่ไหนฉันจะข่มขืนนี่
อย่า
ถ้าไม่เชื่อดู หลบไปถอยไปถอยไปเลยมานี่เลยมาเลยข่มขืนมันนอนเลยนอนลงไป นอนลงไป เดี๋ยว ใส่อะไรเยอะแยะ
พี่ขา
ใส่มาไหมเนี่ย
ยังเหลืออีกชุดนึง
ข่มขืน ไม่ต้องไปไหน เซฟอยู่ไหน เซฟอยู่ไหน
อย่าบอกไม่บอกไม่บอก
เอ๊ะ
ไม่บอก
ให้บอกรหัสมา
อย่าบอกไม่บอกอ่ะ ไม่บอกใช่ไหม
อย่าเลยครับพี่
ก๊อฟ ข่มขืนมัน
อย่านะครับพี่ขา พี่โหดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
ข่มขืน
ข่มขืนใคร ไม่ใช่นี่ไอ้นั่น
รอสมัครหน้าอยู่เลย
เร็วเร็วเร็ว
ผู้จัดการ
พอแล้วครับ
เอาละมา
เรียบร้อย เอาละ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ ผู้จัดการ
อย่าทิ้งเขานะ
ไม่ทิ้งหนูหรอก
ชาวบ้านให้เขาอยู่ด้วยนะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
เละไปหมดแล้วเนี่ย
ไงอ่ะ กลายเป็นเอ้า
อย่างที่รู้
ครับเซฟอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่
อยู่นี่ใช่ไหม บอกรหัสมา บอกรหัสมา
หนูไม่รู้ว่ารหัสค่ะ
รหัสอะไร
ผัวหนูรู้ค่ะ
ก๊อฟมันไม่บอกรหัสข่มขืนมัน ทำไม ลากมันทำไม นี่แหละ เดินไป
พอแล้ว
ผู้จัดการ อย่าบอกรหัส
บอกเขาไปสิ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว หอมระบม
ผู้จัดการรหัสอะไรอ่ะ
บอกรหัส
บอกรหัสก็ไม่เถอะเดี๋ยวเขาฆ่าเรา
2206
2206เฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เปิดบนไว้
เดี๋ยวก่อนหมุนทางนี้แต่เปิดทางนี้เหรอ
สลัดมันหลุดไง
ไม่ใช่หรอกจริงๆเปิดได้ตั้งนานมันไม่ลองเปิดเอง
โธ่
เปิดดูดิอย่าขยับนะเปิดเลยอย่า มีทั้งหมดเท่าไหร่ก๊อฟ
พี่เรารวยแล้ว
มีเท่าไหร่วะ
3 ล้าน
ฮะ มีตั้ง3 ล้าน
3 ล้าน
เฮ้ย โอ้3 ล้าน
เหลืออยู่3 ล้าน
3 ล้าน ตลกกับ
เดี๋ยว อย่าตัดช่องร้อย อย่าตัดช่องร้อย
เงินไปไหนหมดเงินไปไหนหมด
โทษนะเลยผู้จัดการสิมาโทษอะไรฉันฉันไม่ได้เงินไป
เฮ้ยได้ยินเสียงหวอตำรวจป่ะ เฮ้ย
จ้างหมดเหรอ คนข้างในอะ มีคนไปแจ้งว่ามีธนาคารถูกปล้น นี่เจ้าหน้าที่ พวกเองถูกเจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้วอย่าขยับ
แกเป็นใครเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่
โถที่หลังจะเล่นเงี้ยตกใจหมด นึกว่าเป็นตำรวจ ใช่ใช่ใช่
ช่วยด้วยก็นี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาตกลงเป็นกี่อย่างเนี่ยสองอย่างเลยเหรอ
ใช่
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
เฮ้ยเอาอย่าเข้ามานะผมมีตัวประกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูอีกทีนะเดี๋ยวเป็นลูกไปรษณีย์เดี๋ยวมีปัญหา เอ็ง อย่าอยู่
Slow motion
เพชรบูรณ์
อย่าอยู่เลยพี่
เลยมันไกลไป
อ๋อเลยไกลไป
slow จะเล่นมุกทำไม
ไม่ต้องเล่นมึงละ
อย่าก่อน
อย่า หัวขา
กูจะ เอาอีกแล้วหัว จะตายแล้ว
พี่รับ เมียจ๋า โอ้ ไอ้ฆาตกร
ทำทำไม
ยิงเขาทำไมเนี่ย
ไม่ทำทำไม เป็นผู้ชาย
เขาสั่งมา เอาเมียไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ ไอ้ฆาตกร แล้ว
พี่ยิงผู้จัดการเนี่ย
ยิงเขาทำไมอ่ะก็จะยิงไอ้โจรเนี่ยมันมาบังไว้ทำไมเรา
แล้วคุณไปบังทำไมอ่ะคุณไปบังทำไม
รักผัว เอาไปโรงพยาบาลเลย ไป เลยไปเลย ไปโรงพยาบาลเมียจ๋าอย่าตายนะ
จบเดี๋ยวจบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
ไปจบยังไงสุดท้ายจบไงลืม
ผัวขา
ผัวขา
นี่มันยังไงกันเนี่ยไอ้กอบบอกให้ออกมาปล้นกลายเป็นผัวมันซะแล้ว
ผัวขา
ผัวอะไร ตามฟัง
โอเค เดี๋ยววันนี้เราโชว์ไม่ต้องวัดความสามารถเลยใดๆนะเพราะว่าทีมของครูเด่นนี้ถือว่าเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะเราคงไม่ต้องตัดสินแต่วันนี้มาโชว์ในรายการเราให้พวกเราได้ดูเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ 3,000 ก็คงไม่มีประโยชน์นะฮะวันนี้ถามโชว์ของครูนิดนึงชื่อโชว์อะไรครับ
ก็ชื่อชุดหนึ่งในโลกาครับ
หนึ่งในโลกาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ก็เรื่องราวนี้จะแต่งขึ้นโดยอ้างอิงจากคัมภีร์ปุราณะเรื่องการกำเนิดยักษ์และลิงตัวแรกของโลกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็แต่งเพิ่มให้มีคุณธรรมสอนไปข้างในก็คือ สั่งให้ไปหาอาวุธวิเศษทั้ง4อย่างอาวุธวิเศษทั้ง4อย่างนั้นก็คือ1ความกตัญญูรู้คุณ2ความมีระเบียบวินัย3ความเสียสละ4ความอดทนอดกลั้น ถ้ามีอาวุธวิเศษทั้ง4อย่างนี้ทุกสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตก็จะ
ชนะหมด
กลายเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์
โอเคนะฮะพบเลยนะครับหนึ่งในโลกาครับ
นี่แหละครับหุ่นละครเล็กจากคณะนาฏยบุรพาแชมป์โลกปีล่าสุดจะออกมาสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันสักครู่ครับ